ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 5 เดือนกันยายน 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กันตรงไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างสโลวาเกียเจอกับเยอรมันนะครับผมได้ตรงให้ต่อเยอรมันไปในราคา1ลูกนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมสโลวาเกียเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา10วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลโลกโซนยุโรปนะครับเป็นคู่ระหว่างเดนมาร์กเจอกับสกอตแลนด์นะครับเดนมาร์กอยู่อันดับที่21ของโลกนะครับส่วนสกอตแลนด์อยู่อันดับที่47ของโลกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลา 01:45 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าสกอตแลนด์เปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างเดนมาร์ก3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมา2นัดและแพ้ไป1นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะลิทัวเนียไปด้วยสกอร์5-0นะครับฟอร์มรวมตัวดีเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างสกอตแลนด์3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ1นัดและแพ้ไป2นัดนะครับในนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะลิกเตนสไตน์มาด้วยสกอร์4-0นะครับฟอร์มรวมยังดูค่อนข้างแย่นะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างเดนมาร์กจะไม่บบ 3-4-3 นะครับตัวหลักๆก็จะมีปีแอร์ เอมินฮอยเบอร์มิเกลดามสกาดและก็รัตมุนออยลุนนะครับส่วนทีมเยือนอย่างสกอตแลนด์จะไม่บบ 4-5-1 นะครับนำทัพมาโดยเอนโดโรเบอร์สันสกอตแม็กโทมินีและก็เบนโดนะครับสำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นเดนมาร์กเปิดราคามาต่อ1ลูกนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างสกอตแลนด์มากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้เต็มที่น่าจะจบด้วยผลเสมอไปมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้รองสกอตแลนด์ไปในราคา1ลูกนะครับย้ำอีกครั้งนะครับฟันธงให้รองสกอตแลนด์ไปในราคา1ลูกนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับ ก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ